สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพักโหมด Endless Days ไว้ก่อนนะ โหมดไม่รู้จบตายนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพักไว้ก่อนพักไว้ก่อนพักไว้ก่อนนะครับผม เราจะกลับไปที่โหมด mission นะครับอ่ะมี mission เข้ามาครับเป็น Weekly Level นั่นเองนะ เข้าไปดูหน่อยซิมันเป็นยังไง อ๋อมันเป็น mission ของแต่ละสัปดาห์สัปดาห์ใช่ไหมโดยในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสี่ mission นี้อย่างนั้นหรือ แล้วเราสามารถเล่น mission เก่าๆได้ไหมนะครับ อ๋อ สามารถซื้อเป็น fan pack ได้เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังพี่อาร์มซื้อดีกว่านะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนี่ก็จัดว่าเยอะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย วันหลังค่อยซื้อ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะคุ้มไหมนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมีให้เล่นสี่เลเวลนะ สี่ระดับนั่นเองสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราลองดูอันแรกก่อนละกัน mission ที่สิบเอ็ด Survive the Attack at Sunrise นะครับ เอาตัวรอดให้ได้จนกว่าจะพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง ลองเล่นแบบไหนแบบ hard ก่อนละกัน สามารถเลือกใช้ skin ได้ตามใจชอบอย่างนั้นใช่ไหม นักดาบวิ่งเร็วมาก่อน แล้วก็คนขุดแร่ ขอให้ขุดเร็วขึ้น โอเค อ่าโอเค มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราได้เจอเราจะได้เจอกับ Morrawkai ด้วยนะ นี่ไง Morrawkai มาแล้ว พร้อมกับผีปลาพิษอีกมากมายนะครับผม เฮ้ย เราเรามีแค่นี้จะสู้ไงวะเนี่ย เอางานหยาบแล้ว อ่า จุก เออ จุกก็ได้ จุก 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 จุกเท่านั้นที่ครองโลก แต่เราจะจุกยังไงครับ โอเค ไปก่อน ไปถ่วงเวลาไปก่อน ขึ้นมา นั่นแหละ ลงมาข้างล่าง ขึ้นมา โอเค อ่ะ ประมาณนี้ได้อยู่ มาละมาละผีบางตัวมันเริ่มรู้แล้วว่าเราจุก Morrawkai ดึงหัว เฮ้ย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  เฮ้ย bug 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 ครับ ผีปลาพิษปลาปลาไปข้างหลังไม่ได้ เอาว่ามีลุ้นมีลุ้น ถ้าปกติเราสู้เขาไม่ได้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า skill point เราไม่มีไงอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เราก็น่าจะพอได้อยู่จุกไว้ จุกไว้สั่งทหารโจมตี เนี่ยให้กำลังพลมันมางงอยู่กับเราตรงนี้แหละ เชื่อว่าน่าจะชนะได้บ้าง โอ้โห โอ้โห ผีปลาพิษมันหันกลับไปตีครับ ไปไปจุกต่อ รออะไรเรา เราอยู่ทางนี้มาหาเรานี่ อย่าไปหาเพื่อนเรา มันมาหาเราหรือเปล่าครับ นั่นไงมากันเพียบเลย ผีปลาพิษทั้งนั้น โอ้ย สวยละ อย่าปลาพิษใส่เรา เออลืมไปมันปลาลงพื้น โอเค โอเคอย่างนี้ได้ เอาจอมเวทมาแล้วเดี๋ยวเราจะสั่งลุยแล้ว เฮียสั่งลุยแล้วเฮียจะสั่งลุยแล้ว ลุยเลยจอมเวท จอมเวทตอนนี้มาถึงแล้วนั่นไงนั่นไงผีปลาพิษมันหันไปไอ้นี่แล้ว หวดมันไป โหไม่โดนเลยเว้ยจอมเวทอยู่ไหนครับจอมเวทไม่มาบ่อยเวท โหจอมเวทเพิ่งจะมาขอบคุณ มาช้ามาก หวดเข้าไปนั่นแหละ ต้องเอา swordwrath มาแทงละ ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวแทงก็ต้องใช้ครับตอนนี้เพราะเหลือแค่เขาแล้วไง โหจะชนะไหมเนี่ยทำไมพระอาทิตย์กว่าจะขึ้นมันนานจัง โอ้โหจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ยรีบๆขึ้นเด้ภารกิจแรกก็เหนื่อยแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยแต่ชนะอยู่ชนะอยู่โอ้ย Morrawkai ตายเฮ้ยชนะ <laughs> โอ้ย โหนี้เล่นแค่ระดับ hard นะถ้า insane จะขนาดไหนครับมันมี insane ให้เล่นด้วย โอ้โหโคตรยาก อ่าลองดู mission สิบสองดิ ทำลาย ฝั่งตรงข้ามนะครับอ๋อมี barricade ให้นะครับผมปะทะกับกองกำลัง swordwrath ที่มากมาย ขอลอง hard ก่อนแล้วกัน มีสิบสอง point ให้เล่นนะครับอันดับแรกก่อนเลยคนเก็บแร่ ขอเก่งๆก่อน จอมเวทขอ minion นักธนูไม่ต้องใช้ ขอเวท โอเค barricade อยู่นี่ นี่ไง skin น้ำแข็งครับโอ้โห โอ้พี่ พี่โหดไปแล้ว อ๋อเหมือนจะมี skin ให้เรามาด้วยเอ้ยเหมือนเหมือนจะมี skill ให้เรามาฟรีๆด้วยนะ เขาจะให้เราใช้เหรอ ใจความสำคัญคือถึงจะมี skill มาให้ใช้เนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะเขานะเนี่ย กำลังพลนี่แตกต่างกันชัดเจนครับ นี่ช่วยตีด้วยเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ่าเนี่ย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 เออมายังไงก็ได้มา ต้องลองดูแล้วครับ step การจุกของเราจะยังไหวไหม มาละมันเตรียมทะลวงเข้ามาละ มาแล้วครับ พี่วิ่งสวนครับผมมา เออ จุกได้ โอ้โหจุกได้ไม่ทันไรตาย โอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรของพี่ครับเนี่ยไอ้จิ๋วออกมา เสกจิ๋วออกมาครับเสกจิ๋วออกมาแทง โอ้โหแทงอะไรครับแทงอะไร โอ้ พี่จะโหดกับผมไปไหน บึ้ม บึ้มเข้าไปไอ้จิ๋วออกมา โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ต้องคิดใหม่ทำใหม่แล้วงั้น เอาใครมาสู้ดีวะเนี่ยงั้นต้องเปลี่ยนแผนใหม่เป็นเกมขุดแร่แล้วตอนนี้ นี่ก็บังคับคนขุดแร่ยับเลยครับตอนนี้ครับ มันมาเอ้ยยังไม่ถึงครึ่งยังไม่ถึงครึ่งได้อยู่ จะแตกละจะแตกละใกล้ละใกล้ละจะพอสร้าง จอมเวทอีกสักคนไหมครับ swordwrath เราเพิ่งได้แค่นี้เองอ่ะ โอเคไม่ว่ากันกลับบ้านไป เอา archidon ออกมาแล้วกัน นั่นแหละ โอ้โหโดน slow อืมพี่ตีพี่ก็ตียับ อืม เอาละครับแล้วทีนี้ครับ ทำไงครับผม ทำไงครับ มาตีมาตีแล้วดิโอ้โหมันก็ตีให้ตามคำขอ ไปลุย นี่แหละมันต้องใช้วิธีนี้แหละ เออ บุกบุกเต็มกำลังจอมเวทมา ระเบิดโอเค จอมเวทตัวที่สองมา ระเบิด ไอ้จิ๋วออกมาโอเค เรียกจิ๋วออกมาครับ ระเบิดโอเค สเปียตอนน้ำแข็งมันตายไป เออมา มันไปไหนแล้วเนี่ยมันกลับบ้านเว้ยมันกลับบ้านสร้างคนเก็บแร่ขึ้นมาก่อนห้าคนเออห้าคนมามาก่อน ลุย ไอ้จิ๋วเอาไว้เออเรียกจิ๋วเสกไอ้จิ๋ว ลุยนั่นแหละจิ๋วบุกครับจิ๋วบุกดีมากจิ๋วเพื่อนรัก จิ๋วโดนธนูน้ำแข็ง จิ๋วจิ๋วบอกไม่ไหว ระเบิดนั่นแหละจิ๋วประชิดตัวได้แล้วจิ๋วโอเคมันหนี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 อย่าหนีดิกลับบ้าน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 เพื่อน โอ้โหมันสร้างเร็วจังวะ โอ้โหป้อมเรา เลือดเหลือครึ่งเดียว ถ้ามันโหดจริงๆนะ mission เนี่ยนะครับมาละมาละ ไปเลยครับรออะไรจิ๋วนำขบวนไปเลยจิ๋ว ไม่พึ่งกองทัพจิ๋วนี่ไม่ได้นะครับระเบิด ไหวไหมเนี่ยจิ๋ว ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวครับเอาข้างหลังก่อน เต็มเต็มนั่นแหละเราไปเอาคนเก็บแร่ดีกว่า ไม่ให้มันมีเงินมีทองกันแล้วทีนี้ ระเบิดนั่นแหละมาละกองทัพเสริมมันมาละโอ้กองทัพเสริมมันทัพเสริมหรือทัพหลักทำไมมันเยอะขนาดนั้น มาอย่างกับทัพหลักเลยทัพเสริมเนี่ยเอาคนเก็บแร่มันก่อนเผื่อเกมมันพลิก เผื่อเกมมันพลิกโอเคไม่พลิกแล้วชนะ โอ้ เหนื่อย โอ้ เดี๋ยวลองเล่นสิบสามดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเอาลอง hard แล้วกัน เลเวลนี้เงินสตาร์ทที่ หนึ่งหมื่น จอมเวทมาก่อนแล้วเว้ย ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรครับเอาจอมเวทมามามาลุยก่อน เนี่ยไม่รู้อะไรละจอมเวทมาก่อน จิ๋วมาอย่างเยอะ มาเดด่านนี้ไม่น่ายากมั้งคิดว่านะ ลุยเลยครับผมไม่ต้องรอครบหรอก คนไม่ต้องครบก็บวกได้ โอ้โห โอ้โห จิ๋วตายเป็นใบไม้ อือหือ จิ๋วตายเป็นใบไม้ เครื่องนี่กระตุกเลยทีเดียวครับ เอาข้างหลังมันก่อน เอาข้างหลังมันก่อน บึ้มเข้าไป เสกไอ้จิ๋วช่วยกัน เออแตกแล้ว หน้ามันแตกแล้ว หน้าแตกแล้วครับ หมอหมอไม่รับเย็บเลยทีเดียว จอมเวทจะหนีไปไหน อ่าโอเค ด่านนี้ง่าย ด่านนี้ง่าย ทัพเสริมมันมาละ เดี๋ยวมันจะมาแบบทัพหลักอีกหรือเปล่าวะ ไหนอะทัพเสริมมันอยู่ไหนอะ อ๋อทัพเสริมมันเพิ่งมาแตกก่อน โอเค จบ ด่านสิบสามเอออันนี้ง่ายอันนี้ง่าย อ่ะใช้ได้ใช้ได้สิบสามนี่ง่ายอยู่อ่ะลองสิบสี่เลยครับปะทะกับ Prince of the Borderland Flame Feeder อืม hard ก่อนแล้วกันถ้ามาแนวนี้น่าจะต้องจุก โอเค คนเก็บแร่ด้วย ภารกิจทำลายรูปปั้นของศัตรู นี่เหรอ Prince of Borderland Flame Feeder มันคือสปาร์ตันตัวใหญ่เนี่ยนะ โชว์หนึ่งดอก โชว์สองดอก ถ้าเจอกับสเปียตอนนี่ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว โชว์สามดอก พี่จะเอาคนเก็บแร่ไหนเก็บครับ อ่า มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งวิ่งมาวิ่งมา โชว์อู้ทีเดียวตาย อู้พี่จะโหดไปไหนครับ อ่าโอเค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  เราต้องพยายามตัดเงินเข้าไปนะครับ โชว์หันกลับมา โชว์อีกทีนึงโอ้โหไม่โดนใครเห็นก็ว่าโดนแต่ไม่โดนครับ อย่านะอย่าตีเรานะตีทีเดียวตายเราไม่ไหวนะครับ ชึกไปหนึ่งที หลอยตีป้อมเข้าไปครับ หลอยหลอยไปตีป้อมมันรอกองทัพเราพร้อมครับ ค่อยบุกมา โชว์ไปอีกหนึ่งที จุกหนีแบบเนียนๆชายขุดแร่มาแล้วครับชายขุดแร่ เฮ้ยชายขุดแร่มันเอาแร่ไปเก็บแล้ว อะไร เออไปเหอะร้อยกว่าเหรียญจบเลยแล้วกันกองทัพเราพร้อมแล้วมา ถึงจอมเวทเราจะไม่ได้เป็นไม่ได้อัพเวลมานะครับแต่ว่า เราก็น่าจะสู้เขาได้อยู่ มาดูกันซิว่าเจ้าชายแห่ง ดินแดนไฟเนี่ยมันจะอืดแค่ไหนหรือจะแค่ตัวใหญ่แค่ตัวใหญ่ ไม่มีอะไรเลย โอ้เราก็กลัวอยู่ตั้งนาน เออไม่มีอะไรครับสบายสบายหนีแล้วนะ หนีก็ดีเราจะได้ตีป้อมเลย ป้อมเราหลอยอยู่นานครับ พลังเหลือไม่เยอะแล้ว กองทัพทัพเสริมมันมาแล้วทัพเสริมมันมาแล้ว ทัพเสริมของเขาก็คือสเปียตอนสี่ห้าตัวเนี่ยนะ โอ้ก็เยอะอยู่ เจ็ดแปดตัวอยู่ครับ แต่มันก็มาเจอกับ กองทัพจอมเวทเราไง ทำอะไรได้ เน้นจอมเวทเว้ย โอเค ไม่ยากไม่ยาก สองด่านนี้ไม่ยาก โอ้สิบเอ็ดกับสิบสองยากกว่าเยอะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ Weekly Mission นะครับ ที่พยายามนำมาลองเล่นให้ดูในวันนี้นะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม แล้วก็อย่าลืมกด sub ด้วยนะ เพราะว่าพี่อาร์มจะมีโหมดไม่รู้จักจบตายเล่นค้างไว้อยู่นะครับ โอเคบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม